สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ พาท่านผู้ชมมาชมการทำกิมจินะคะ เป็น กิมจิ ผู้ชู่หรือถ้าบ้านเราภาคอีสานเขาเรียกผักแป้นเนาะ ค่ะหรือว่ากุยช่ายค่ะ ล้างให้สะอาดแล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆประมาณ1 นิ้วนะคะ ก็พอคำแล้วก็แตงกวาด้วย ก็หั่นเป็นชิ้นๆตามรูปที่เห็นเลยนะคะ ค่ะแล้วก็จะกวนแป้งนะคะพอดีไม่มีแป้งข้าวเจ้าชบาเลยใช้แป้งมันฝรั่งแทนนะคะ ก็เอามากวนนะคะ แล้วก็ไว้ให้เย็น ค่ะหลังจากนั้นก็เอากระเทียมบดใส่ลงไปนะคะ ใส่กระเทียมบดลงไป ใส่ขิงบดลงไปนะคะ ทั้งกระเทียมบดทั้งขิงบดนะคะ ใส่ลงไป ค่ะแล้วก็ใส่พริกป่นลงไปนะคะ ตามชอบนะคะ อันนี้ใครชอบเผ็ดก็ใส่ เยอะๆ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ตามที่ตัวเองชอบนะคะ ใครไม่ชอบเผ็ดก็ ไม่ต้องใส่เลยก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่ น้ำปลาหรือว่า เมียนชี่แอคจอสนะคะ เมียนชี่แอคนะคะ เมียนชี่แอคจอสใส่ลงไป นะคะ ตัวนี้เป็นน้ำปลานะคะที่ใช้ทำกิมจิโดยเฉพาะเลยนะคะ ค่ะแล้วก็ใส่น้ำเมชีนแอคนะคะ เป็นผลไม้รสเปรี้ยวที่เราเอาน้ำตาลหมักเอาไว้ประมาณ1 ปีนะคะ หรือปีกว่าๆแล้วนะคะ ก็มาเติมลงไปจะมีรสหวานแทนน้ำตาลแล้วก็มีรสเปรี้ยวนะคะ ค่ะเพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ chaba chaba ก็จะเติมผงนัวนะคะ เพื่อนๆก็คนไหนไม่ชอบก็ไม่ต้องเติมนะคะ แต่ว่า chaba chaba ชอบนะคะ เพราะว่าเพิ่มความอร่อยนะคะ ก็เติมลงไปนะคะ ผงนัวนะคะ ค่ะหลังจากนั้นก็เราก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ chaba chaba ก็ใช้คุณสานะคะ ช่วยคลุกเคล้าให้เพราะว่า มีแรงเยอะกำลังแรงเยอะนะคะ ทำเยอะๆ chaba chaba ก็ <laughs> ไม่ค่อยมีแรงนะคะ เพราะว่ามันเยอะนะคะ ก็ให้คุณสาเขา มิกเซอร์ก็คือคนให้นะคะ คลุกเคล้าส่วนทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็ชิมรสชาติดู ขาดอันไหนก็เติมลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ คุณสาก็คลุกเคล้าคลุกเคล้าแล้วก็ ชิมรสชาติดู ถูกใจก็โกยใส่ถังนะคะ ใส่ถังกิมจิหรือว่าทัปเปอร์แวร์นะคะ ซึ่งก็ขนาดใหญ่พอสมควรนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ แต่อันนี้ก็คงจะได้ประมาณสักครึ่งถังได้อะค่ะ เห็นไหมคะ ใส่แล้วก็เก็บเอาไว้ ถ้าอยากให้เปรี้ยวๆเราก็เอาไว้ข้างนอกสัก1วันถึง2วันนะคะ หลังจากนั้นก็เก็บในตู้เย็น แล้วก็เอาออกมาทานได้ทุกครั้งที่เราต้องการนะคะ น่าทานไหมคะท่านผู้ชม ยังไงชมคลิปจบแล้วก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ